สวัสดีค่ะน้องเต้าทุกคน ต้อนรับเข้าสู่สิ่งก่อสร้างตามสั่งในโจทย์หัวข้อห้องนอนเจ้าหญิงในฝัน เงื่อนไขคือให้ตกแต่งห้องนอนบนปราสาทใกล้สวนสนุกนี้ เราไปดูกันเลยที่คนแรก โดยคนที่ส่ง ไอ ดี มาเป็นคนแรกก็คือน้องหนูนาค่ะ รอบนี้ไม่มีใครเซ็นเซอร์ ไอ ดี ถ้าใครต้องการนำไปใช้เนี่ยก็แคปเอาไว้นะคะ โหลดเสร็จเรียบร้อย มาดูกันค่ะว่าของน้องหนูนาเนี่ยจะออกมาน่ารักมุ้งมิ้งขนาดไหน ก่อนอื่นไปอ่านโน้ตด้านนู้นก่อนนะ โดยน้องเขาบอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ โจทย์ในวันนี้ห้องนอนเจ้าหญิง หนูก็เลยสร้างห้องนอนเจ้าหญิงแบบที่หนูชอบ นั่นคือเจ้าหญิงออโรราแล้วก็เจ้าชายอสูร ซึ่งเจ้าหญิงออโรราเนี่ยชอบดอกกุหลาบ ดอกไม้ที่เป็นสีชมพู หนูก็ชอบสีชมพูเหมือนกัน แล้วก็ขอแก้ข่าวสิ่งก่อสร้างตามสั่งในรอบที่แล้ว ซึ่งก็คืองานสงกรานต์นะคะว่าไม่ได้ร้องเพลงนะ เพียงแต่เอาเพลงมา cover ให้กลายเป็น เอ็ม วี เกมซากุระ ใช้ตัวละครที่เราเล่นเนี่ยเต้นประกอบเพลงค่ะ พร้อมกับตัดต่อนิดหน่อย ไม่ได้ร้องเพลงเพราะว่าร้องไม่เป็น นี่แจกให้เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยไม่ต้องให้เครดิตค่ะ แจกฟรี ขอบคุณทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ อ่านให้เรียบร้อยค่ะ เข้าไปดูด้านในกันเลย มันก็จะเป็นห้องนอนเจ้าหญิงในธีมสีชมพูออกแนวพาสเทล ที่สำคัญมีมุ้งด้วยค่ะ แล้วก็ด้านบนมุ้งเนี่ยมีไฟประดับอยู่ด้วยนะ พร้อมกับโคมไฟที่เพดาน เป็นห้องนอนเจ้าหญิงแบบหวานๆค่ะ ใครอยากได้ก็สามารถนำไปใช้ประกอบฉากประกอบละครได้เลยนะคะ ขอบคุณน้องหนูนาด้วย ต่อไปค่ะ ไอ ดี ที่สอง อันนี้เนี่ยของน้องพันธุ์ ห้องนอนสีชมพูเจ้าหญิงไปดูกันเลยค่ะ เนื่องจากส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยเปิดเทอมกันในวันจันทร์ วันนี้จึงมีเพียงแค่ สิบห้า ไอ ดี ค่ะ สีชมพูหวานแหววมาเลยค่ะ แล้วก็ประดับแสงไฟที่พื้น อันนี้เนี่ยเป็นของสำคัญของเจ้าหญิง แล้วก็ด้านโน้นมีโน้ตด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพันนะคะ ชื่อช่องพันชี่เลิฟซากุระฝากติดตามด้วย พี่แตงกวาให้สร้าง เป็นห้องนอนสีชมพูฟุ้งฟริ้ง สร้างไม่ค่อยเป็น ฝากด้วยนะคะ ห้องนอนเจ้าหญิงพันนี่สีชมพู โอเค ดูเรียบง่ายมุ้งมิ้ง แต่น่ารักค่ะ ใครนำไปใช้เนี่ยก็ให้เครดิตน้องพันเขาหน่อยนะคะ ขอขอบคุณน้องพันด้วย ไอ ดี ที่สาม เก่งเดอะซากุระ แสดงว่า ไอ ดี นี้เป็นของน้องเก่งค่ะ ห้องนอนเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะคะ แน่นอนที่สุดเลยต้องมาในธีมสีฟ้า เป็นห้องนอนที่แบบเข้ามาแล้วรู้สึกเย็นสบายตามากค่ะ ด้วยความที่เป็นสีฟ้านะ ให้อารมณ์แบบเหมือนดิสนีย์เลย แล้วก็ที่พื้นนะคะเป็นพรมรูปรองเท้าแก้วคู่ยักษ์ สามารถนำมาประกอบเรื่องซินเดอเรลล่าได้เลยนะคะสำหรับใครที่จะทำแนวนิทาน แต่ก็ให้เครดิตน้องเก่งนิดนึงนะคะ ขอขอบคุณน้องเก่งด้วยค่ะ ต่อไป ไอ ดี ที่สี่ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นของน้องเอมมี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าห้องนอนเจ้าหญิงของน้องเขาจะเป็นยังไง พื้นสีชมพูมาเลยค่ะ ชมพูแบบแนวพาสเทล และด้านนี้มีโน้ตนะคะ เอมมี่นะคะ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ พี่ลองปรับเปลี่ยนเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา แล้วบินรอบๆจะสวยมาก อาจจะไม่ได้ปรับเวลาให้นะคะ เนื่องจากเราจะไปกันแบบไวๆเลย แต่ขอขอบคุณน้องเอมมี่มากๆเลยค่ะ ที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกกัน ต่อไปค่ะ ไอ ดี ที่ห้า สำหรับ ไอ ดี นี้เป็นของน้องไข่มุก โหลดเสร็จเรียบร้อย สีชมพูเด่นมาแต่ไกลเลย ดูสิ เจ้าหญิงองค์นี้เนี่ยน่าจะชอบของแบรนด์เนมซะด้วยค่ะ เพราะดูซ้ายมือสิ มีกระเป๋าเพียบเลย ส่วนที่พื้นนะคะมีหัวใจสีฟ้า แล้วก็กำกับเอาไว้ว่า เอฟ ซี พี่แตงกวาด้วย ถ้าให้เดานะคะ น้องคนนี้เนี่ยเขาขี้เล่นค่ะ เพราะนอกจากกระเป๋าแล้ว บนหัวเตียงมีโน้ตน่ารักน่ารักด้วยนะ ห้องนอนในฝันของหนู แต่ยังไม่ได้นอนก็เลยยังไม่ได้ฝัน โทนสีน่ารักหวานแหววมากค่ะ นึกถึงบ้านบาร์บี้เลย ต้องขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะคะ ที่ส่งเข้ามาร่วมสนุก และต่อไป ไอ ดี ที่หก มีกำกับเอาไว้ว่าตูนตูนซากุระนะคะ มาดูกันเลย จะเห็นว่าสีชมพูโทนเดียวกันเลยค่ะ ทุกคนเนี่ยใจตรงกันมาก แต่ ไอ ดี นี้เนี่ยเขา create ค่ะ มีการแบ่งโซนด้านบนด้วยนะคะ เผื่อเจ้าหญิงอยากจะขึ้นมาซ้อมดนตรี ไปดูข้างล่างต่อเลยว่ามีห้องอะไรบ้าง สำหรับห้องนี้เป็นห้องแต่งตัวของเจ้าหญิง ส่วนด้านโน้นแน่นอนต้องเป็นห้องนอน เป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมากๆ ตู้เย็นใบนั้นมีการบอกด้วยนะคะว่าในนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวปิดท้ายจะดูแล้วกันว่าไม่มีอะไรจริงหรือเปล่า เช่นเคยนะคะ เป็นเจ้าหญิงที่ชอบกระเป๋าแบรนด์เนมซะด้วย ต้องขอขอบคุณน้องเจ้าของ ไอ ดี นี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ไอ ดี ที่เจ็ด และสำหรับ ไอ ดี นี้นะคะ ก็มาในธีมแบบพรมสีแดงค่ะ แค่เห็นโทนสีเนี่ยก็ทำให้นึกถึงความเวอร์วังอลังการ ถึงแม้จะดูเรียบง่ายแต่หรูหราค่ะ ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยนะคะ ที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกกัน ต่อไปค่ะ ไอ ดี ที่แปด แล้ว สำหรับ ไอ ดี นี้เป็นของช่อง เลเลมอนทีวี ก็คือคนเดียวกับเจ้าของ ไอ ดี บ้านฮาโลวีนที่เราไปถ่ายทำกันบ่อยๆนั่นเอง นี่ค่ะ เขาสร้างได้ดูมีความวินเทจมากๆนะคะ มาในธีมสีออกชมพูแนวชานม เรียกได้ว่าสีม่านตัดกับโคมไฟเนี่ยออกมาดูดีทีเดียว ซ้ายมือนะคะเป็นโต๊ะทำงาน ส่วนขวามือเป็นตู้กระเป๋า องค์ประกอบโดยรวมในห้องนะคะ ถือว่าน้องเขาสร้างได้ดีทีเดียว แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เห็นสวนด้านนอกไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกัน สำหรับคนนี้เนี่ยรับรองว่าการสร้างอลังการไม่แพ้ใครค่ะ ดูจากสวนที่เขาสร้างเอาไว้ให้เจ้าหญิง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็มีต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยพังง่ายมากๆเลย ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ ไอ ดี ที่เก้า สำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยเรียกได้ว่าแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ เพราะว่าเป็นห้องนอนเจ้าหญิงที่บรรยากาศท่ามกลางในสวนดอกไม้ คือวิวสวยมาก วิวดีมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น ไอ ดี ของใครนะคะ ก็สามารถมาแสดงตัวความเป็นเจ้าของได้นะ เพราะว่าเผื่อมีใครนำไปใช้เนี่ย เขาจะได้ ซี อาร์ ชื่อน้องนะคะ ขอขอบคุณที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกในครั้งนี้ด้วย ต่อไป ไอ ดี ที่สิบ ค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้เป็นของน้องข้าวหอม ไปดูกันเลยค่ะว่าน้องข้าวหอมเนี่ย เขาจะสร้างออกมาเป็นแนวไหน ดูสิ เป็นห้องนอนเจ้าหญิงที่มี prop มีของเล่นด้วย แสดงว่าเป็นเจ้าหญิงที่อาจจะยังอายุไม่มาก ถ้าใครจะทำแนวเจ้าหญิงที่ยังเด็กๆอยู่นะคะ ห้องนอนห้องนี้เนี่ยเหมาะมากๆ มีโน้ตด้วย หนูชื่อข้าวหอมค่ะ หนูจะขึ้นป สี่แล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกค่ะ น้องข้าวหอม และต่อไปนะคะ ไอ ดี ที่ สิบเอ็ด สำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยก็เป็นการใช้พื้นที่ในห้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกแล้วค่ะ โซนห้องกระจกตรงนี้เนี่ยก็ถูกแบ่งให้เป็นห้องนอน ส่วนด้านนี้นะคะ ห้องน้ำชัวร์ๆเลย ใช่ด้วย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีชั้นลอยด้วย ขึ้นไปดูด้านบนกันเลยว่ามีอะไร โอ้โห เป็นเจ้าหญิงที่มีสวนน้ำส่วนตัวอยู่บนห้องนอนตัวเองซะด้วย ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ เรียกได้ว่ามีสวนน้ำส่วนตัวตั้งในบ้านกันเลย ขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ไอ ดี ที่ สิบสอง ไอ ดี นี้เป็นของน้องเกี๊ยวซ่า โหลดขึ้นมาแล้วพื้นห้องนะคะมาในธีมสีดำซึ่งประดับด้วยไฟ มีครัวในห้องนอนซะด้วย ต้องเป็นเจ้าหญิงที่ชอบทำอาหารแน่นอน แล้วก็คงชอบอ่านหนังสือด้วยค่ะ เพราะว่ามีมุมห้องสมุดส่วนตัวในห้องนอนตัวเองซะด้วย ขอขอบคุณน้องเกี๊ยวซ่าด้วยค่ะ ที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกกัน ต่อไปนะคะ ไอ ดี ที่ สิบสาม สำหรับ ไอ ดี นี้น่าจะเป็นของน้องอิงอิง ก็จะเป็นห้องนอนเจ้าหญิงแบบสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ด้านในนะคะมีโซนรับแขก มีโซนเตาผิง ส่วนด้านนี้ตรงเตียงนอนเจ้าหญิงนะคะ ได้ฟีลเหมือนตู้ที่โดราเอมอนเนี่ยเข้าไปนอนเลย ขอขอบคุณด้วยค่ะที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกนะคะ ไอ ดี ต่อไป ไอ ดี ที่ สิบสี่ กันแล้วค่ะ โจทย์รอบนี้นะคะ นอกจากจะส่งท้ายปิดเทอมเนี่ย ก็ยังเอาใจสายสร้างที่ไม่ถนัดแนวอลังการด้วยนะ อย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบห้องเจ้าหญิงเรียบง่าย มีมุมนั่งเล่นที่เป็นสีชมพูด้วย น่ารักทีเดียว ขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ค่ะ และต่อไปนะคะ ไอ ดี ที่ สิบห้า ไอ ดี นี้ก็เป็นของน้องภูริค่ะ ซึ่งน้องเนี่ยเขาก็สร้างออกมาเป็นสีฟ้า มีโน้ตยินดีต้อนรับเอาไว้ด้วยนะคะ เข้าไปดูด้านในกันเลย เรียกได้ว่าพื้นเนี่ยสวยงามไปเลย มาในธีมสีฟ้าฟุ้งฟิ้ง แล้วก็มีตู้สีฟ้าที่ใบใหญ่เอามากๆ น่ารักดีค่ะ ขอขอบคุณน้องภูริด้วยนะคะที่ส่งเข้ามาร่วมสนุก เหมือนจะจำผิดนะ มีทั้งหมด สิบหก ไอ ดี ค่ะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สุดท้าย มาในธีมสีเหลืองค่ะ ตรงกลางห้องเนี่ยก็มีต้นทานตะวันด้วย ดูเรียบง่ายแต่ว่ามีความสวยงามแล้วก็สบายตาดีค่ะ และนี่ก็คือสิ่งก่อสร้างตามสั่งส่งท้ายช่วงปิดเทอมค่ะ ขอขอบคุณทุก ไอ ดี นะคะ อาจจะมีเสียงเหนื่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหมด power แล้วจริงๆ แต่เห็นว่าทุกคนเนี่ยเรียกร้องกันมา กว่าจะมีอีกทีก็คงปิดเทอมหน้าเลยนะคะ รอโจทย์กันนะว่าจะเป็นอะไร ฝาก support และเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวาด้วยการกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งช่องนะคะ เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเลย คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย